อาการดีขึ้นบ้างไหมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
นี่ไอ้ขนุน ฉันจะบอกให้แกรู้ไว้เลยนะ
อือฮึ
ว่าอีกหน่อยอีกไม่นานน่ะ ขนุนแกต้องตกงานแน่ๆเลย
ตกงานได้ยังไง
ถ้าฉันอาสนายหายเป็นโรคง่อยนะแกต้องไม่มีงานทำแน่ๆเลย
แล้วพระองค์จะหายได้ยังไงพระเจ้าค่ะ
ก็ต้องหายสิก็เพราะว่าตอนนี้ฉันอาสนายน่ะได้ยาดีเป็นยาผีบอกใช่ไหม
อือ อ๋อ
ถ้าเราอาสนายกินยานี้เข้าไปนะอีกไม่นาน เราอาสนายน่ะก็จะไม่ชักแล้วและจะหายเป็นโรคง่อย
อ๋อ ได้ยาดีมาพระองค์กินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
พูดไม่ขาดคำเลยครับ ไอ้หนน
พระองค์ก็จะไม่ชักแล้วเออแล้วก็ไม่ต้องมาคอยตีพระองค์
น้องเต๋าเออ เอออืม
ตีอย่างที่ทุกวันทำเนี่ยไม่ต้องแล้วพระองค์หายชักแล้วเว้ย
เออ เออ ไอ้
ไอ้นี่ก็ไม่ช่วยเลย
ทำไมไม่มัวก้มหน้าก้มตาพูดกันหนู
ก็ฉันพูดให้คนดูฟัง
สงสัยยาใช้ไม่ได้ผลแล้ว
ยาใช้ไม่ได้ผลแล้วใครหายาให้ก็ไม่รู้เนี่ย
คุณพินาศ มาขึ้นเฝ้าราชบุตรเราใช่หรือเปล่า
เสด็จแม่
อ๋อถ้างั้นเชิญด้านในเลย
ถอยมาคงไม่ได้
เอา
สุขทะลูกเป็นยังไงบ้างอัศนัย
เป็นเจ้าเชิญทหารเข้าด้านใน
เราเป็นคน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์
อัธยาศัยดี เจริญสุข
ถอยมาคงไม่ได้ค่ะเสด็จพ่อ
มึงนี่ก็นั่งเป็นสิงโตหินเลยนะ
เจริญสุขเถอะลูกเป็นยังไงบ้างอัศนัย วันนี้พ่อเนี่ยกับแม่พาน้องน้องน้องเจ้ามา
โฮมไปค่ะ
เพื่อจะมาดูอาการว่าเจ้าเนี่ยเสวยยาไปแล้วเนี่ยอาการดีขึ้นบ้างหรือเปล่าพ่อเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกิน
เป็นยังไงบ้างพี่อะค่ะ
ดีขึ้นบ้างไหมลูก
เออ
และที่สำคัญเลยว่าไง
ขอ ขอเดชะใครเป็นคนหายาให้พ่อรถกินพระเจ้าค่ะ
อ้าว
คุณพินาศ
ก็พ่อไงลูก
แกเป็นคนหายาให้พ่อรถกิน
เออ
อืม
มึงมาตีกูทำไมเนี่ย
ยาอะไรของแกเนี่ยยิ่งกินยิ่งชัก
โอ้โห รับรางวัลก่อน
รู้แล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างไหมคะเสด็จพี่ดีขึ้นมากหรือเปล่าไหมคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่
ยังแย่อยู่เลยน้องหญิง
มอบให้กับเพลงมนต์เสกครับแล้วก็ดาวตลกน้องเต่า
เสด็จแม่ ก็หม่อมฉันไม่น่าเกิดมาเป็นง่อยเลยพี่ค่ะ
มันเป็นโรคเวร
ลำบากเสด็จแม่หรือเปล่า
โรคกรรมลูกถ้าแม่เป็นแทนลูกได้แม่อยากจะเป็นแทนลูกแม่สงสารอัศนัยเหลือเกินลูก
อะไรเหรอพี่ค่ะเสด็จแม่
ขอเดชะ ยาที่กระหม่อมฉันหามาเนี่ยกระหม่อมฉันหามาจากต่างประเทศพะยะค่ะ
อืม
โอ้โหหามายากมากเลยยาตัวนี้กว่าจะได้มานี่ต้องขึ้นเครื่องบินไปซื้อถึงสหรัฐอเมริกา
โอ้โห
แต่ยาที่สหรัฐมันหมดกระหม่อมฉันเลยซื้อที่ลำลูกกาแทนพะยะค่ะ
มีมุกเหมือนกัน
แค่คลองเจ็ดเอง
อ่ะ
เออเสด็จพ่อเรื่องนี้นะกระหม่อมฉันไม่ห่วงหรอกพี่ค่ะแต่ที่กระหม่อมฉันเป็นห่วง
และราชทูตก็ได้นำสารเดินทางมาถึงครับ
คือเรื่องพระ กระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่าเจ้าคุณแม่ของกระหม่อมฉันน่ะมีชื่อว่าอะไร
มี
นี่ใจเย็นก่อนลูก
นี่ครับเกิดเป็นลิเกชีวิตเขาก็เป็นตัวเพศนี้เลยครับ
ถวายพระพรพระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมฉันเป็นราชทูตขององค์กษัตริย์ศรีรัตนาได้นำสุพระราชสารตามาทูลถวาย ต่อองค์ราชทูตอัศนัยพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะจะได้จะทูต
เอกเอกอัครราชทูตเขาแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
แต่งอย่างนี้
นี่เป็นทูตม้าเร็ว
อ๋อ โอ้ไอเนี่ยถ้านั่งม้าแล้วม้ายังเร็วได้อีกเหรอ ของหนักนะดูอะ
โอ๊ย
เอาเอาเอา
ไหน
โอ๊ย
เอา
ตายแล้ว
เอา โอ้ย
เอา
หลุดมือเลย
เฮ้ย
มึงไปตีทูตม้าเร็วไหม
เกรงใจพระองค์ท่านบ้างไหมเนี่ย
ใจเย็น
ฮะ ไม่ต้องเลย ปะโถ ส่ง ก็ไม่ได้ดูแล้วเอา
ๆโอเค
อ่านสิลูกว่าเขาเขียน
โอ๊ย
เฮ้ยเอา มึงทำล่วงเองมึงตีทูตทำไม
แล้วทำไมมึงไม่เอาไส้มันออกมาล่ะ
มึงก็ใจเย็นๆสิ
สารนี่มันเนี่ยมึงก็ต้องทำอย่างนี้
ใจใจเย็นกันหมดแล้ว
นี่มึงเห็นไส้เขาไหมนี่ เออนี่
งั้นมึงส่ง
อ่าถือไว้ อ่านี่
เฮ้ย
โธ่
อันนี้
อ่ะมึงเอาให้เขาไปสิ
เออ
ที่ลูกมัน
อ่ะ
อ่านอ่านซิว่าเขาเขียนสารมาว่ายังไง
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวของฉันถือให้พองอ่านเอง
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
มึงส่งเลย
เฮ้ยทูตหัวบี้หมดแล้ว
อ่านซิว่าเขาเขียนสารมาว่ายังไงอาสนัย
เออก็ถือให้อ่านก็จบแล้วขนุนนะ
เออ
นี่ครับเที่ยงคืนก็มาอ่านไม่จบ ไม่รู้ว่าบรรทัด
เอา
ทำไมเสียงดังแล้วขนุน
โอ้โหทำเป็นวอเกวียนเชีย
เออ
ไม่ได้เรื่องอ่ะพระองค์อ่านแทนเลยพระเจ้าค่ะ
พ่ออ่านเองก็ได้ลูก เดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟังทุกคนฟังพร้อมกันเลยก็แล้ว
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
อ่า
กัน
พระเจ้าค่ะ
อ่า ทาง
ถึงก็
ศาลอยู่ด้านนี้พระเจ้าค่ะ หนังสืออยู่ด้านนี้
กูก็หาตัวหนังสือนี่แหละ ถึงกษัตริย์ร่วมฉัน ด้วยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินศรีรัตนาของข้าพเจ้า ได้ถูกขุนโจรกฤษณะเข้าก่อการกบฏ จึงทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมย่า ที่ข้าพเจ้าเขียนสารมาในฉบับนี้เป็นเพราะต้องการความช่วยเหลือจากท่าน ช่วยส่งตัวองค์ราชบุตรอัศนัย มาปราบกองโจรกฤษณะเป็นการด่วน
ฮะ
จากข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีรัตนาฮะ
อัศนัย
อัศนัย ไม่ได้
ไม่ได้ ผมฉันไม่ยอมนะเพคะเจ้าพี่
พี่ก็ไม่ยอมเช่นกันพี่จะไม่ให้อัศนัยไปทำศึกครั้งนี้เด็ดขาด คุณพี่นาถ
เออพี่ค่ะ
เร่งไปตามราชมานพมาขึ้นเฝ้าเรา เราจะให้ราชมานพไปทำศึกครั้งนี้แทนอัศนัยลูกชายเรา
ช้าก่อนพี่ค่ะพระองค์ ก็ของฉันเห็นว่าการครั้งนี้ มันไม่ค่อยจะเหมาะสมนะพี่ค่ะ เพราะว่าทางเมืองเจ้าสาวเขาจะพ่อเจาะจงว่าจะเอาตัวองค์ราชบุตรอัศนัยนั้นไปช่วยทำศึกทำสงคราม ถ้าหากนำองค์ราชมานพไป ทางเมืองเจ้าสาวเขาจะกล่าวห้าวได้ว่า องค์ราชบุตรอัศนัยนั้นเป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาวนะพี่ค่ะ
คุณพี่นาถ นี่เจ้ากำลังหมิ่นเกียรติลูกชายเราอย่างนั้นเหรอ
หาไม่ได้พี่ค่ะ
เสด็จพ่อ ทรงพระเย็นก่อนพะยะค่ะ ที่ท่านคุณพินาศกล่าวมา ก็มีความจริงอยู่ ในเมื่อพระคู่มั่นของกล้ากระหม่อมฉันเดือดร้อน เสด็จพ่อใช้กระหม่อมฉันนิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไรเดี๋ยวพะยะค่ะเสด็จพ่อ
จริงด้วยพี่ค่ะ
เพราะถึงอย่างไรกระหม่อมฉันอัศนัยน่ะ
แล้วจะไหวเหรอลูก
ก็ไม่ได้ไปเพียงตัวคนเดียว กระหม่อมฉันน่ะ ก็ยังมีเจ้าขนุนคอยไปด้วย ถึงอย่างไรขนุนก็ยังช่วยกระหม่อมฉันได้บ้างเสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพะยะค่ะ
แน่นอนพี่ค่ะลูกกระหม่อมฉันได้ช่วยพระองค์ได้อยู่แล้ว
นะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เวลาพระองค์ชักเดี๋ยวก็บอกฉันคอยตีให้พระเจ้าค่ะ
แม่ก็อดเป็นห่วงลูกไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละลูก
เอาละ อัศนัย
กระหม่อมฉันไปเถอะพะยะค่ะ
ถ้าเป็นความต้องการของเจ้าพ่อจะไม่ขัดใจเจ้ากันแล้วกัน แต่การไปศึกในครั้งนี้ของเจ้าถ้ามีชัยชนะกลับมาแล้วรีบกลับมาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อกับเสด็จแม่นะลูกขอให้เจ้าเดินทางโดยปลอดภัยลูกพ่อ
ทำไมมึงไม่เห็นของมึงกันเองบ้างวะ
เอ ยกราบลาเอยบิดาไป
คงไม่ต้องเป็นห่วงเก้าหม่อมฉัน ฝึกปรือให้หนุนอย่างดีดูแลได้แน่นอนพี่ค่ะ
เอ ยในวันนี้
ระวังตัวนะลูกนะ
เอ มีความหมาย ต้องช่วยเหลือ เอยคู่มันไว้ เอย อย่างไรก็ยอม
ถนนฝากลูกชายเราด้วยนะ
เออ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะไม่ต้องห่วง
เออ พร้อมจะตาย
เฮ้ย ไอ้ลูกชาย ดูพระองค์ให้ดีด้วยนะ
ดูลาพระยาค่ะเสด็จแม่
ดูแลจ้ะพ่อ
เสด็จพ่อ ไม่ต้องไปห่วงกระหม่อมฉันนะพระยาค่ะ
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
ไป ไม่ห่วงได้ไงลงกระไดยังเป๋เลย ไปฮะ โหตีนลิง